หากเจอความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีต้องบอกเลยความสัมพันธ์ไม่ดีจะจบไป จะมีความสัมพันธ์ใหม่ ๆ ที่ดีและเป็นคู่บุญคู่ส่งเสริมดวงชะตาไปในทิศทางที่ดีมาทดแทนเนอะเพราะนั้นแล้วใครทิ้งคุณไปใครที่ไม่เห็นคุณค่าของตัวคุณช่างมันไปค่ะนะเพราะว่าดวงชะตาของคุณตอนนี้เหมือนได้เกิดใหม่ คุณจะได้เจอคนใหม่ที่สดใสกว่าเดิม คนใหม่ที่พาชีวิตของคุณสดใสมากกว่าที่เคยเป็น คนใหม่ที่จะมาเป็นดั่งลมหายใจ คนใหม่ที่จะมาทำให้ชีวิตของคุณสดใสและยิ่งใหญ่กว่าเดิม เพราะนั้นแล้วหากช่วงเวลาที่ผ่านมาเจอคู่ไม่ดี เจอใครไม่ดี แล้วใครที่ทิ้งคุณไปใครที่ไม่เหลือเยื่อใยใครที่มาทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจ ช่างมันไปเพราะดวงของคุณกำลังจะได้เกิดใหม่คุณจะได้คู่ใหม่ๆที่แซ่บกว่าเดิมที่ดีกว่าเดิมที่ดวงชะตาพาปังพาเฮงพาร่ำรวยพาชีวิตเจริญรุ่งโรจน์รุ่งเรืองมากกว่าเดิม เพราะนั้นต้องบอกเลยเป็นโชคดีของคุณแล้วหากเขาทิ้งคุณไปให้เขาทิ้งคุณไปเพราะว่าดวงชะตาของคุณจะได้เจอคนใหม่ที่นำพาชีวิตของคุณดีและมีความสุขมากกว่าเดิมค่ะเนาะ